สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขุสุขคนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุณสิพาเฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้นกินแซ่บๆเนาะ ไปครับ ไปเริ่มเฮ็ดกันเลยครับ ขั้นตอนแรกพ่อน้องคุณเสียววุ้นเส้นมาแช่น้ำก่อนนะครับ เพราะวุ้นเส้นมันเป็นวุ้นเส้นแห้งครับพี่น้อง ต้องแช่น้ำทิ้งไว้ 10-20 นาทีครับแล้วแต่ยี่ห้อของวุ้นเส้นนะครับเนาะว่าสีอ่อนเร็วอ่อนซ่าครับ แล้วพอน้องคุณจะมีเห็ดหอมครับ เห็ดหอมแห้งอยู่ตลาดครับ ไปบอกแม่ค้าได้ว่าเป็นเห็ดหอมนะครับเนาะ แห้งๆเขากลับมาแช่น้ำไปพร้อมกันเลยกับวุ้นเส้นครับ พอแช่น้ำเสร็จแล้วพ่อน้องคุณก็ สิไปเตรียมกุ้งก่อนครับ กุ้งที่พ่อคุณได้มาครับ มาตัดหนวดตัดขาออกไว้เตรียมไว้ครับ กุ้งที่พ่อนุคุณได้มาก็สิเป็นกุ้งแม่น้ำนะครับเนาะ ตัดขากุ้งเสร็จแล้วพ่อนุคุณก็สิพาตำเครื่องอบเลยนะครับเนาะ เครื่องอบ พ่อนุคุณก็สิมีพริกไทยครับพริกไทยเม็ดนะครับ ถ้าอันนี้เป็นพริกไทยดำครับ ผู้ใดมีพริกไทยขาวก็ใส่พริกไทยขาวได้ครับ ตามด้วยกระเทียมครับ รากผักชีครับ ตำให้ละเอียดเลยครับ ยิ่งละเอียดยิ่งดีครับ นี่จะเป็น ขิงนะครับเนาะ พ่อคุณกับสีหั่นเป็นแว่นไว้ครับ ใส่มักหอมเผ็ดหลายก็ใส่หลายครับ แล้วแต่ผู้มักครับ เสร็จแล้วมาขึ้นเตาเลยครับ ไฟไม่ต้องแห้งนะครับเนาะ เพราะว่า เมนูนี้เป็นเมนูที่ใจเย็นครับบ่รีบครับ เมนูอบ <laughs> ขั้นตอนนี้พ่อคุณก็จะมาเจียวเป็นใส่เป็นหมูสับครับ แต่ที่เห็น คนเฮ็ดหลายๆก็คือเป็นพวกสามชั้นนะครับสามชั้นมันหมูครับ แต่พ่อคุณเอาง่ายๆครับ เอาเป็นหมูสับเอามา เจียว ขวาใส่เครื่อง เป็นเครื่องที่ตำไว้นะครับ แล้วก็ ไอ้แว่นไอ้ขิงนะครับเนาะขิงที่หั่นแว่นใส่มาขวาใส่กันเลยครับ เราไม่ต้องไปหาเป็นสามชั้นเลยก็ได้ครับ พ่อนุคุณว่าหมูสับก็ได้ ก็สิว่าโอ้หากุ้งยังไม่พอยังมาหาหมูสามชั้นอีก <laughs> สิว่า ก็สิเป็นอหย่างที่แบบบ่อยากเฮ็ดกินเนาะครับเนาะเอาง่ายๆไว้นะครับเนาะ อันนี้มาปรุงรสด้วยรสดี ชูรสนะครับพ่อนุคุณเฮ็ด อันนี้น้ำมันงาครับ ซีอิ๊วดำครับ เพิ่มสีสัน มักดำหลายก็ใส่หลายเลยครับบ่เป็นหยัง ตามผู้มักรส <laughs> ซอสหอยครับ ปรุงรสไปก่อน นี่ก็เป็น เหล้าจีนครับ แต่ของคุณก็จะเป็นเหล้าไทยนี่แหละ <laughs> ใส่ไปเลยครับได้คือกัน นี่ก็พอคุณใส่แทนน้ำตาลคือน้ำเชื่อมนะครับ พอคุณเอาน้ำตาลปิ๊บมา เคี่ยวเชื่อมไว้ ตามด้วยเห็ดหอม ที่พ่อน้องคุณแช่น้ำไว้กับวุ้นเส้นนะครับเนาะ มันคืนโตมันอ่อนนะครับก็มาผัดขัวใส่ครับ ใส่เครื่อง อันนี้จะเป็นน้ำที่เราจะไปอบวุ้นเส้นนะครับเนาะ ปรุงใส่เครื่องครบทุกอย่างแล้วก็เติมน้ำเลยครับ ถ้าผู้ใดอยาก ใส่วุ้นเส้นหลายเราก็เติมน้ำเพื่อไว้หลายๆนะครับเนาะ เพราะว่าวุ้นเส้นมันจะ อืดอิ่มโตมันจะดูดน้ำครับเราก็ต้องใส่เพื่อเนี่ย ปิดฝาให้น้ำเดือดจักหน่อยครับ พอน้ำเดือดได้ที่ก็ มาเปิดค้นชิมเบิ่งครับ ว่าโอเคยังครับแซ่บไป ขาด เค็มหวานจั่งใดก็ค่อยเติมเพิ่มเข้าไปนะครับเนาะ แต่ถ้าแซ่บได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วก็ พอน้องคุณก็สิตักน้ำออกส่วนหนึ่งนะครับเนาะ เอาไว้เติม ราดช่วงที่อบวุ้นเส้นครับน้ำก็จะมีแห้งแน่ครับเราก็ตัวนี้ราด ลงไปครับให้มันฉ่ำบ่ให้มันไหม้หม้อนะครับเนาะ แล้วก็สิเอาไปเฮ็ดน้ำจิ้มพร้อมน้ำส่วนนั้นนะครับ อันนี้พอตักออกไปก็เอา วุ้นเส้นลงกันเลยครับ ต่อไปเราก็จะมา คลุกกันนะครับคลุกเส้น ให้เข้ากันกับน้ำที่เราตุ๋นไว้นะครับ คลุกไปที่แล้วก็ คนคุณก็จะเอากุ้งว่างเลยครับ คนคุณจะเอากุ้งที่ เตรียมไว้ว่างเลยครับ วางอบไปพร้อมกันกับวุ้นเส้นเลยนะครับเนาะ มันจะได้หอมๆครับ ปิดฝาเลยครับ ช่วงเวลารอ หม้ออบนะครับเนาะก็มาหั่นเตรียมผักไว้ครับพอทุกคนมาเตรียมผักไว้ ผักที่เตรียมก็มีต้นหอมครับขึ้นช่ายนะครับเนาะ แล้วก็แครอทเติมสีสันให้กุ้งอบวุ้นเส้นเฮานะครับให้น่ากินครับ <laughs> พอหั่นเสร็จก็มาเบิ่งหม้อครับ หม้อก็เริ่มสิไปทางไหม้ <laughs> พ่อน้องคุณก็ต้องน้ำลงไปครับ นี่แหละครับ น้ำที่เราเตรียมไว้มันต้องได้ใช้ตอนนี้ครับ เราต้องต้มเพื่อให้มันมีน้ำตัวนี้ไว้พร้อมครับ ไว้เติมไว้เสริมช่วงเราอบนะครับ มันก็จะมีแห้งไปนำน้ำวุ้นเส้นดูดเข้าไป ปีนกลับด้านครับ หม้อน้องคุณก็จากที่ว่าพอดีก็กลายเป็นน้อยแล้วครับ วุ้นเส้นมันอืดขึ้นมา หม้อน้อยคนเริ่มยากแล้วครับ กลับด้านครับ ลืมบอกไปครับ ไฟต้องคอยดูตลอดนะครับ อย่าให้แห้งเกินครับ เดี๋ยวมันสิไหม้ครับ <laughs> ด้านกับน้ำราดลงไปอีกครับ ให้มันช้ำๆ เดี๋ยวมันไหม้หม้อนะครับเนาะ ผักโรยนะครับ ปิดฝาอีกทีนึงครับ แล้วก็มาตำน้ำจิ้มเลยครับ น้ำจิ้มน้ำราดเวลาสิไปกินนะครับ เพิ่มรสชาตินะครับเนาะ มันมีความเผ็ดเข้าไปอีกครับ มีพริกกระเทียมรากผักชีคือเก่าครับ ตำให้พอหยาบนี่นะครับ แล้วก็เติมน้ำครับ น้ำที่พ่อน้องคุณเอามาเติมมันก็เป็นน้ำที่ตักออกไว้ตั้งแต่ช่วงแรกครับ ตักออกจากหม้ออบวุ้นเส้นแล้วครับ แล้วก็พ่อน้องคุณชิมแล้วก็สิเพิ่มนัวเนาะ ชูรส แล้วก็เพิ่มความหวานนะครับเนาะ มีน้ำเชื่อมครับ นาวครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ เอาเพิ่มเข้ามาครับ ชิมเบิ่งกะแซ่บก็เป็นที่โอเคครับ กลับไปเบิ่งหม้อพ่อน้องคุณครับ พร้อมรับประทานครับ หน้าตาสุกได้กินพร้อมกินครับ โอเคครับ ไปแซ่บกับพ่อน้องคุณเลยครับ ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาครับ มาแซ่บกับพ่อน้องคุณครับ มื้อนี้พ่อน้องคุณได้กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับเนาะ เฮ็ดกินแซ่บๆครับ คิดอยากเนาะพี่น้อง มาครับ มาแซ่บมาลุยกันเลยครับ บรรยากาศอยู่หลังบ้านครับมื้อนี้ สายแล้วครับ บ่ได้ออกไปไสครับมื้อนี้ หอมเครื่องครับ เห็ดหอมก็หอมครับ นี่ครับ ชิมเลย ฮ้อนพี่น้อง นี่ครับ น้ำราดพร้อม สวยครับมื้อนี้ <laughs> งานหลายครับ ก็เลยบ่ได้ออกไปไสเนาะ กินอยู่หลังบ้านเลยพี่น้อง โอ้ แซ่บครับ นี่ หอมมันกุ้งนะพี่น้อง นี่ หลังบ้านเสียงรถก็แล่นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่มความจี๊ดจ๊าดครับ ขอโทษขออภัยครับ ไปนิดนึง นี่ครับพี่น้อง โอ้ย สะใจ มันกุ้ง กินทั้งขิงครับขิงเห็ดหอมเนาะ น้ำมันงาครับกิน หอมดี มันก็เลยมี ด้วยเครื่องมันก็เลยมี เมนูกุ้งอบวุ้นเส้นขึ้นมานะ ออกคอน <coughs> แต่ไหน เผ็ดขิงพร้อมนะพี่น้อง สะใจ คือมันเป็นแต่เผ็ดนี่นะ เผ็ดครับ ออกฮ้อนพี่น้อง มันไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดมันเผ็ดออกฮ้อนครับ มันทั้งขิงเนาะทั้งขิงทั้ง พริกไทย กินฟ้าๆกับพี่น้องมื้อนี้ สายแล้วครับ คุณแบ่งกินครับบ่เบิดดอกเฮ็ดหลายอยู่ครับ <laughs> กินฟ้าวๆเนาะ โอ้ รสแล่นดีครับ โอ้ น้องคุณกะแบ่งมากินซุมพี่ซุมน้องเนาะ ซุมพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> กินฟ้าวๆครับ พอได้กินอิ่มก่อนมื้อนะ โอเคครับ พ่อน้องคุณกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุณเก่าแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุณเนาะครับเนาะ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ มื้อนี้พ่อน้องคุณกะได้กุ้งอบวุ้นเส้นเนาะ มาฝาก มากินซุมพี่ซุมน้องครับ โอเคครับ พ่อน้องคุณกะสิขอโตขอลาไปสู่งานก่อนครับ <laughs> งานรอแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ